สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Artty TKN นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ป่านะครับ อ่า ป่าบ้านของเรา วันนี้เราจะพามาเอาไม้ข้าวหลามนะครับ แล้วก็มาดูวิธีทำข้าวหลามกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะหาไม้ข้าวหลามในป่านี้ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันไป ทางค่อนข้างที่จะชันนิดนึงนะครับ แล้วก็มันเป็นป่าไม้ยังไงอะหญ้าค่อนข้างที่จะเยอะ
เดินรอตากล้องด้วยสิ เปลี่ยนไม่รอเลย ตอนนี้เราก็มาด้วยนะคะ
เกี่ยวหัวนะ
นี่แล้วก็มีหนามด้วย น้ำเกลียว ว้าว สว่าเข้าป่าครั้งแรกก็อืม เข้าป่าลึกๆโอ้โหมีแต่ผาตัวเว้ย โอ้โห มีเป็นผาด้วยนี่ เออเป็นหน้าผาด้วยนะคะ นี่เรามาเข้าป่ามาหา ไม้ข้าวหลามไปทำข้าวหลามกะทิกันหรือว่าข้าวหลามเกลือ ข้าวหลามมาได้ก็คือข้าวหลามแบบข้าวหลามเฉยๆ <laughs> ข้าวหลามมาได้ก็คือข้าวหลามเฉยๆนะคะ
น้ำธรรมดาเราใส่แค่ข้าวไม่ได้
อะไรนะ โห หอดทางเหี่ยกำ โอ้ อ่ะ เหนื่อยจังโอ้
คนไม่เคยเดินป่านะครับ
โอ้ย กูกูเตรียมเป็นหน้ามันมันก็
เออมันหน้าถ้าหน้าฝนมันจะเป็นหน้า
ฮะ
หมดเนาะ สนุกไหม
อิด กูต้องได้การออกกำลังกายเลย
นี่แหละออกกำลังกายอย่างนี้แหละ
คือ อ๋ออ่านเอาไปทางเดียว
นี่เหรอ
<laughs> อิด เฮ้ย เนี่ยกว่าจะได้ข้าวหลามแต่ละกระบอก ก็ขึ้นมาขนาดนี้เลย
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับที่เขาขายกันแพงๆนะ
หืม ปลาทั้งนั้น
สูงมาก ถามว่ามียุงไหม ก็มีอยู่นะ
เรานี่เหนื่อยคูณสองนะคะเพราะว่า เราถือกล้องนี่ไงเราก็ถ่ายอะไร
บ้านเราเรียกว่าไม้ข้าวหลามนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าบ้านทุกคนเรียกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูไม้กัน นี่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 คืออะไรอ่ะ นี่คือระเบิดเหรอ นี่ระเบิดบอม นี่เราเจอแล้วครับนี่คือไม้ข้าวหลามของเรานี่ ดูสูงไหม ดูโอ้โหเดี๋ยวเราจะ ฟันออกมานะครับ
อืมอืม อืม
มีคมอ่ะ
ยุง อืม
นี่นะไม่มีคนใช่ไหม นี่ ตอนนี้เราได้หนึ่งเล่มแล้วครับ
เอากี่เล่ม
เอาสักสามเล่ม
โอ้ เอานัก
เอาไปเคลียร์เขากะ
แล้วเราจะทำยังไงต่อคะเนี่ย
เราฟันเราจะ
ฟันยังไง
นี่ตัดปลายมัน
เราสามารถแบบ
แบบ
ทำเป็น ทำเป็นข้าวหลามยาวแบบนี้เผาทีเดียวเลยได้ไหมคะ
มันไม่ได้อะมันเป็นขั้นไงมันเป็นป้องเป็นป้องมันเห็นไหม
เป็นบ้อง
เป็นบ้องเป็นบ้องมันเออ เราจะไม่เอาอันใหญ่ นี่เราจะเอาแค่นี้พอ นี่หนึ่งเล่มแล้วครับ โอเคไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปหาอีกเล่ม
นั่นดู
นี่กระป้องไงก็ได้อยู่นั้น
นั่นเอาไหม
นี่เอาอยู่ เอาสองป้อง เราจะไม่เอาเยอะนะครับเราจะเอาพอแค่เรากินทำกินแค่นั้นมันสิ้นเปลืองทรัพยากรนะ เราต้องอนุรักษ์ป่าด้วย ใช่ไหม
อืม
นี่ หมายคอลัมน์หมายคอลัมน์ นี่แค่นี้เราก็ได้พอแล้วนะครับ หืม ตอนนี้เราก็ก่อไฟไล่ยุงนะครับนี่ สุมไฟสุมไฟไล่ยุง ยุงเยอะมาก ยุงลายซะด้วยเนี่ย เราไม่ได้เผาป่านะ เราไม่ได้เผาป่านะ เราแค่ไล่ยุงเฉยๆดูดิเต็มหัวเลยแสงเหนื่อยไหม เหนื่อยนะดูทางที่ขึ้นมา โอ้อย่างชันเลยครับ เขาจะว่าเราเผาป่าไหมเนี่ย
เผายุง
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากป่าแล้วนะครับดู แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดไปดูตอนที่เราทำข้าวหลามกินกันเลยนะครับไป
Two thousand years later.
เดี๋ยวเราจะทำการกรอกข้าวใส่ในกระบอกนะครับนี่ นี่คือกระบอกข้าวหลามที่เราไปตัดมาวันนั้นนะครับตอนนี้เราก็จะเอาข้าวมากรอกแล้วก็ตอนเย็นเราก็จะไปเผาตรงนั้น เออนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเรามากรอกข้าวกันเลย
จะทำข้าวหลามอะไรอะคะ
ข้าวหลามกะทิครับ
ไหนกะทิ
นั่นไง
ทำไมไม่เอาอาทิ มามาบอกว่าทำอะไร
อะไร
<laughs> เนี่ยอย่างบาบอกว่าเนี่ยข้าวหลามกะทินี่กะทิอย่างเงี้ย
เออก็นี่กะทิไงเนี่ยเออเราเริ่มหิวแล้วอะเราไม่อยากพูดทำทำเพลงละ ตอนเย็นเราก็จะเผาเลยนะครับ มันไม่มีสูตรตายตัวหรอกข้าวหลามเนี่ย
มีกะ
เราจะทำยังไงก็ได้ให้มันอร่อย
มีสูตรตายตัว
ใครไปตายอ่ะ
นั่นเขานั่นเขาก็ไม่ได้ทำข้าวหลามหนองมนแล้วสิถ้าเขาไม่มีสูตร
ล้ำไข่ล้ำมันไงภาคเหนือ
แล้วเราจะกรอกกะทิใส่เมื่อไหร่ล่ะคะ
เดี๋ยวเรารอก่อข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวเรากรอกกะทิใส่
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ยังไงวะเต็มแล้วกะ เราจะไม่กรอกเต็มนะครับเดี๋ยวเราจะเอา ใบตองเข้าจุกนี่ตรงนี้ตรงปากมันปากกระบอกมัน นี่ใส่แล้วก็ตอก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 ให้มันแน่นๆ โอเคอีกนิดนึง <laughs> นี่พอดีละ แอะ กระบอกข้าวหลามน่ารักมากเลยสั้นกุดุดก็ดัด
สั้นตรงไหน ยาวอยู่
สั้นของเปิ้นน้อย ขา
อ๋อ
จะกรอกน้ำกะทิในกระบอก ข้าวหลามนะครับนี่มา ดูใกล้ๆเร็ว นี่
อันนี้เรากรอกแรงๆหรือว่าค่อยๆกรอกคะ
ค่อยๆกรอกนะครับเดี๋ยวมันจะล้นนะครับ
อ๋อ
นี่ฟังเสียงบอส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 เลย
คงจะได้ฟังนะคะเพราะคุณพูดบอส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 
ดูดิดูมันใกล้นี่
อุ้ยไม่ทันอะไรเดือดแล้วอะค่ะ
บอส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 เลย
เดือดแล้วไม่ทันอะไรเดือดแล้วดูดิ
ใส่ต่อ เราใส่แล้วเราต้องเอาใบตองจุกไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะคว่ำนะครับ คว่ำแล้วอดกินเลย
แต่ปกติก็ถ้ามีใบเตยก็ให้ใช้ใบเตย
เออใช่ต้องมีใบเตยต้องใช้ใบเตย ตอนแรกจะทำกลิ่นใบเตยอ่ะมันไม่มีใบเตยอ่ะเขียมมากเลย
มีแต่มึงไม่ซ้อไง
จุกไว้นะครับ กันมันคว่ำ นี่ ได้แล้วหนึ่ง
อันนี้การพับนี่มันมีสูตรตายตัวไหมคะ
ไม่มีครับครับยังไงก็ได้ให้มันจุกได้อะ
อ๋อ อ๋อ
ให้มันจุกเต็มปากกระบอกเลยนะครับ พับยังไงก็ได้ให้มันจุกเต็มปากกระบอกให้มันแน่นๆเลยเลยนี่เออ เสร็จไปแล้วสองนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกระบอกนะครับ อืม เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนเย็นเลยนะครับตอนที่เราเผาครับไป โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะเผาข้าวหลามกันแล้วนะครับนี่ เรามาลำรอบกองไฟกัน ตอนนี้ตากล้อง ไม่อยู่ถ่ายให้เรานะครับต้องถ่ายเองก่อน นี่เราจะเอาข้าวหลามลงเลย นี่ตอนไฟร้อนๆนี่แหละ นี่ นี่ไว้ข้างนี่ นี่ ไฟแรงมากไฟร้อนมากครับ นี่ โอเคครับนี่ข้าวหลามของเรา อยู่ในกองไฟแล้ว ที่เหลือก็รอเวลาแค่รอเวลากินนะครับอ่า
ที่เหลือที่เหลือ
ที่เหลือที่เหลือที่เหลือก็รอเวลา ปอกแล้วก็กินนะครับเออให้มันสุกรอให้มันสุกแล้วก็ มาปอกกินกัน เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นครับ เมื่อกี้เห็นข้าวหลามบอกนี้นะครับ ผมบอกเนี้ย เห็นว่าข้าวมันหายไปครับเราคิดว่าแสงใส่ไม่เต็มนะครับที่จริงมันพุ่งออกมานะครับ อยู่ตรงนี้ โอ้โคตรเสียดายเลยอ่ะ
อืม
หอมโซ่เลยอ่ะกินก่อน
อืม
เสียดายอ่ะ อ๋อ
ขึ้นมา
เก่งกะ เก่งอ่ะเอา
นาน
เข้าหม้อเดียวกันแต่
คนละหม้อแม่ไม่เกี่ยวคนละหม้อ
มา เรามา ปอกกระบอกนี้นะครับนี่ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาปอกกันเลย เราจะปอกเปลือกแข็งๆด้านนอกออกก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทุบกินด้านในกันนะครับ
เดี๋ยวกับโต๊ะแฮม ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
เราจะกินทั้งกระบอกไงเราปอกทั้งกระบอกไง เราจะแกะแกะกินอย่างกล้วยเนี่ยเข้าใจไหม เราจะเลยต้องปอก ทุบตรงหัวนะครับ เวลาเราจะปอกกินนะครับเราต้องปอกทางทางก้นนะครับทางก้นขึ้น
ขอปอกตังนี้ ทำไมถึงปอกตรงนี้
เวลาแกะมันจะติดกับเยื่อนะครับ
อืม
โอเค ได้แล้วนะครับนี่ดูดิ น่ากินไหม โอ้โหน่ากินมากเลยครับ เอแกะออกมาเลยโอ้โหดูดิทุกคน ใส่ชิมก่อนไหม
กิน
เออชิมก่อนอ่ะ ครับถือไปเลยเดี๋ยวเขาถ่ายให้
ครู
เดี๋ยวก่อน
เปอเป็นหน้าบัสวย
น่ากินมากเลยอ่ะ นี่ เราได้ข้าวหลามแล้วนะครับโอ้โห ความภาคภูมิใจนะครับหอมมากเลยอ่ะหอมกะทิ เห็นไหมครับนี่เป็นข้าวใหม่เลยนะครับ เราจะกินละ อื
ร้อน
หอมมากอืมอร่อยครับ อร่อยมากเลยหวานมาก อืมหอมมากเลย
อืมหอมขี้เคี้ยว เสียดายไม่ได้ใส่อะไร
อืมเออเมื่อหัว มาร้อนนะครับ อร่อยมาก อ่ะ รู้ข้าวแสงครับ อ่า ตรงนี้แตกนิดนึง คุณ
เนี่ย อ่ะไปต่อ
โอเคครับ เป็นไงครับกับการทำข้าวหลามของเรานะครับอ่าสำหรับใคร ที่อยากทำก็ทำตามได้เลยนะครับข้าวหลามไม่มีสูตรตายตัวหรอก มันอยู่ที่ว่าเราจะทำให้มันอร่อย จะหวานหรือจะ หอมกะทิมากแค่ไหนก็อยู่ที่สูตรของคุณนะครับอ่าไปนำไปทำกันได้เลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Artty TKN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย